ครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปัญญาอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ เราก็จะยังอยู่ที่หน่วยที่หนึ่งอยู่นะครับ เรื่องการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมี ความรู้ในเรื่องของระบบคิดฐานสองและระบบคิดฐานสิบนะครับ ให้นักเรียนได้รู้ นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ครูก็จะมีวิดีทัศน์ให้เรียนได้ดูนะครับ ก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ไปติดตามกันเลยครับ
ระบบคิดฐานสอง สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถแยกประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้อย่างชัดเจน และมักจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เครือญาติ และพวกพ้องมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ล้วนเกิดจากระบบการคิดที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การทุจริตและประพฤติมิชอบได้นั่นเอง เพื่อแยกแยะว่าเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนตน และเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนรวม เรามาทำความเข้าใจกันเลยว่า ระบบคิดฐานสิบและระบบคิดฐานสองคืออะไร ระบบคิดฐานสิบหรือเรียกว่าระบบคิดแบบอนาล็อกมีพื้นฐานมาจากระบบเลขฐานสิบที่มีตัวเลขสิบตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปจนถึง เก้า เป็นระบบคิดเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับการทำงานในระบบอนาล็อกที่ใช้ค่าต่อเนื่อง หรือสัญญาณซึ่งเป็นค่าต่อเนื่อง การคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขหลายตัว อาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้หลายทาง หากนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ จะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องคิดเยอะ อาจจะนำประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมมาปะปนกันได้ ระบบคิดฐานสอง หรือเรียกว่าระบบคิดแบบดิจิทัล มีพื้นฐานมาจากระบบเลขฐานสอง ที่มีตัวเลขเพียงสองตัวคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง สอดคล้องกับการทำงานของระบบดิจิทัล ที่มีการทำงานเพียงสองสภาวะคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง on กับ off เป็นสัญญาณแบบตัดขาดการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขเพียงสองตัว อาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียงสองทางเลือกเท่านั้น คือใช่กับไม่ใช่ ทำได้กับทำไม่ได้ จึงเป็นระบบการคิดที่เหมาะสมในการนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องสามารถแยกเรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ตัวอย่าง กระดาษ เอ สี่ ที่บ้านหมด นายน้ำใสจะทำยังไงดี ถ้านายน้ำใสใช้วิธีคิดแบบฐานสิบจะเป็นยังไง มาดูกัน
หยิบกระดาษสำนักงานไปใช้ก่อนก็ได้นี่ นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก จำได้ว่าพี่ยิ้มก็เคยเอากลับบ้านไปใช้ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นา อืม เอาของสำนักงานนี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก ประหยัดเงินด้วย
แล้วถ้านายน้ำใสใช้วิธีคิดแบบฐานสองล่ะ
อย่าเลยเอาของสำนักงานไปใช้อ่ะไม่ได้มันผิด ซื้อใหม่ดีกว่าอย่าเอาเลยของสำนักงานอ่ะ
ตัวอย่างนายน้ำหนึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนองค์กรเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานอื่นจึงขอใช้รถยนต์สำนักงานเพื่อเดินทางไปประชุม ระหว่างเดินทางกลับสำนักงานภรรยาโทรศัพท์มาแจ้งว่าไม่สามารถไปรับลูกที่โรงเรียนได้เนื่องจากติดงานด่วนจึงให้นายน้ำหนึ่งไปรับลูกที่โรงเรียนแทน นายน้ำหนึ่งจะทำยังไงดีถ้านายน้ำหนึ่งใช้วิธีคิดแบบฐานสิบจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้ากลับสำนักงานตอนนี้แล้วค่อยออกมารับลูกรถติดน่าดูเลย เอางี้เดี๋ยวแวะไปรับลูกเลยดีกว่าใกล้เลิกเรียนแล้วแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
ลองมาดูวิธีคิดแบบฐานสองสิ
รถหลวงไม่ควรเอาไปใช้ส่วนตัวเดี๋ยวเราโทรบอกลูกก่อนดีกว่าว่าพ่อไปรับช้าหน่อยฮัลโหลเดี๋ยวพ่อไปรับหลังเลิกงานนะรอพ่อหน่อยนะครับ
ตัวอย่าง นางสาวน้ำทิพย์เปิดร้านขายของออนไลน์เป็นอาชีพเสริม ลูกค้าแชทสอบถามรายละเอียดสินค้าเข้ามาในเวลางาน นางสาวน้ำทิพย์จะทำอย่างไร หากนางสาวน้ำทิพย์คิดแบบฐานสิบ
ฮึมเดือนนี้รายจ่ายเยอะจัง รีบขายของก่อนดีกว่า อืม งานที่หัวหน้าสั่งก็ยังไม่ด่วน งั้นตอบแชทลูกค้าก่อนดีกว่า พี่ใจดีโต๊ะข้างๆ ก็ขายของอยู่เหมือนกัน เราขายบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นคิดแบบฐานสองล่ะ
อืม ไว้ตอบลูกค้าตอนพักเที่ยง หรือหลังเลิกงานดีกว่า ในเวลางานต้องทำงานให้องค์กรอย่างเต็มที่
ปัญหาการทุจริตในองค์กรและสังคมไทยเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันแก้ไขขอเชิญพี่น้องชาวกปภทุกคนปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ระบบการคิดฐานสองเริ่มต้นด้วยการแยกแยะจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเราไม่ควรนำเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับตำแหน่งหน้าที่นะครับ
เรามาดูนะครับระบบคิดฐานสองกันก่อนนะครับหรือดิจิตอลนะครับ ระบบคิดฐานสองเนี่ยนะครับจะหมายถึง ระบบคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถเลือกได้เพียงสองทางเท่านั้นนะครับ ก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ และอาจจะเปรียบเทียบนะครับและอาจจะหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียงสองทางนะครับก็อย่างเช่น ใช่กับไม่ใช่นะครับจริงกับเท็จ ทำได้กับทำไม่ได้นะครับ และก็ประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ระบบคิดฐานสองนี้นะครับก็จะเป็นระบบการปฏิบัติงานที่ใช้ ให้แก่เจ้าหน้าที่เนี่ยของรัฐ มีกระบวนการคิดที่สามารถแยกแยะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ออกจาก เรื่องส่วนตัวนะครับกันอย่างชัดเจน ว่าสิ่งไหนถูกนะครับหรือสิ่งไหนผิดสิ่งไหนทำได้หรือสิ่งไหนทำไม่ได้ สิ่งไหนคือประโยชน์ส่วนตนและสิ่งไหนคือประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ก็จะสามารถแยกแยะออกอย่างชัดเจนนะครับและไม่สามารถนำมาปะปนกันได้เนาะ ต่อมาจะเป็นระบบคิดฐานสิบนะครับระบบคิดฐานสิบนี้ก็จะเป็นระบบอนาล็อกนะครับ เป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขหลายตัวนะครับก็นับมาตั้งแต่ศูนย์ ถึงเก้านะครับก็จะมีอยู่เก้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นแหละ ก็หมายถึงว่า หมายถึงโอกาสที่จะเลือก ได้หลายทางนะครับ ก่อให้เกิดความคิดที่หลากหลายซับซ้อนนะครับหากนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย คิดเยอะ นะครับและต้องใช้ ดุลยพินิจเยอะ และอาจจะนำไปสู่ การนำผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมาปะปนกันได้นะครับ หรือแยกประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันไม่ได้ นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับระบบ คิดฐานสิบเนี่ยหาก นำระบบเนี้ย เอามาปฏิบัติหน้าที่ก็จะทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ไม่สามารถคิดแยกแยะ เรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้นะครับ และอาจจะนำประโยชน์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมาปะปนกันไปหมด นะครับแยกแยะไม่ออกว่าสิ่งไหนคือประโยชน์ส่วนตนหรือสิ่งไหนคือประโยชน์ส่วนรวม ก็จะส่งผลเสียต่อ หน่วยงานรัฐ นะครับ นักเรียนก็มาดูตัวอย่างนะครับในระบบการคิดฐานสองกับฐานสิบ นะครับในกรณีครูก็จะยกตัวอย่างก็คือลูกสอบไม่ติดโรงเรียนชื่อดังทำไงดี ถ้าเราคิดฐานสองก็มีสองทางให้เลือกครับ เขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเรียนที่อื่นก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นฐานสิบเนี่ย มีสิบทางให้เลือกก็อยากเรียนทำไงครับยัดเงินสิ ยิ่งเยอะยิ่งติดง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดที่ส่อในการทุจริตนะครับฐานสิบเนี่ย ต่อมาตำรวจจับทำไงดีนะครับ ถ้าเป็นความคิดของฐานสองเนี่ยก็จะเป็นเสียค่าปรับตามกฎหมายที่โรงพักดีกว่านะครับ แต่ถ้า ฐานสิบก็จะบอกว่ายัดเงินไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพักนะครับ ในกรณีต่อมานะครับกระดาษ เอ สี่ ของลูกหมด นะครับลูกอาจจะไปใช้ปริ้นรายงานหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเป็นฐานสองก็จะบอกว่า ไปซื้อเองสินะครับอย่าไปเอาของสำนักงานมาใช้ส่วนตัวเลยนะก็ไปซื้อที่ร้านค้านะครับเรามีเงินต้องไปซื้อเอานะ แต่ถ้าเป็นฐานสิบแล้วก็เป็นไงโอ้โหกระดาษ เอ สี่ ที่สำนักงานมีเยอะเอาไปเลยนะครับไม่ต้องซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นการทุจริตในอีกรูปแบบเนาะ อ่าอีกกรณีนะครับกำลังรีบขี้เกียจต่อคิว ถ้าเป็นคนที่มีความคิดในระบบฐานสองก็จะบอกว่าก็ต่อคิวยิ่ง ต่อคิวให้เป็นระเบียบก็ยิ่งจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นความคิดฐานสิบก็จะเป็นไง แซงคิวไปเลย ก็รีบนี่ทำไงได้นะครับ นักเรียนเห็นความแตกต่างไหมว่าฐานสองกับฐานสิบเนี่ยก็จะเป็นความคิดที่ในแง่ของการไม่ทุจริตกับในแง่ของการทุจริตนะครับเป็นการทุจริตที่นักเรียนก็สามารถ เอ่อเกิดขึ้นได้นะครับในสังคมเราหรือเราก็อาจจะเห็นได้ในสังคมเรานะครับต่อมามาดู รถสกปรก จังทำไงดีนะครับ เอาไปล้างที่บ้านดีกว่าถ้าเป็นฐานสองเนาะ ถ้าเป็นฐานสิบแล้วก็บอกไปไง ล้างที่ทำงานดีกว่าประหยัดน้ำที่บ้านด้วยโอเคไหมฮะ โอ้โหครับระบบฐานสองกับฐานสิบก็จะมีความแตกต่างกันอย่างที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็ยกตัวอย่าง แล้วก็สุดท้าย แบตโทรศัพท์หมด ทำไงดี นะครับถ้าเป็นฐานสองก็บอกเดี๋ยวก็เลิกงานแล้วไว้ไปชาร์จที่บ้านก็ได้นะแต่ถ้าคนคิดในฐานสิบก็คือ ชาร์จที่สำนักงานดีกว่าประหยัดไฟที่บ้านด้วย <laughs> นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาสรุปในเนื้อหากันเลยนะครับครูก็ให้นักเรียน ตั้งคำถามให้เรียนได้คิดนะครับก็คือ แล้วเราควรนำระบบคิดแบบไหนมาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ หรือใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานี่แหละนะครับ คำตอบก็ง่ายๆเลยครับก็ควรนำเอาระบบคิดแบบฐานสองหรือว่าดิจิตอลเนี่ยมาใช้นะครับเพราะว่า เป็นระบบที่สามารถแยกแยะหน้าที่ เรื่องของหน้าที่แล้วก็เรื่องของส่วนตัวออกจากกันได้อย่างชัดเจน ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะครับสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ สิ่งไหนคือประโยชน์ส่วนตนและสิ่งไหนคือประโยชน์ส่วนรวมนะครับ กรณีเกิดการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยก็จะยึดเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักเป็นสำคัญนะครับนักเรียน อ่าเป็นไงบ้างนักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ยนะครับ ใน ในท้ายชั่วโมงนี้นะครับครูก็จะมี กิจกรรมท้ายบทเรียนให้เรียนได้ทำนะครับเก็บคะแนนกันอย่างเช่นเคยนะ ไม่ยากครับนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยเลือกข้อความที่ครูกำหนดไว้นะครับข้างบนเนี่ยนะเห็นไหมหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยนะครับ ข้อความนี้มันจะสื่อในในเรื่องของระบบคิดฐานสิบหรือ เขาจะเป็นระบบคิดฐานสองให้นักเรียนเนี่ยเลือกเอาข้อความนี้ไปเติมลงในช่องให้มันถูกต้องแล้วก็ให้สอดคล้องกันด้วยนะครับ อ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่า เอากระดาษที่สำนักงานไปใช้ที่บ้าน อ่านักเรียนคิดว่าเป็นฐานสิบหรือฐานสองนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับแล้วก็ให้เอาข้อที่มัน ตรงข้ามกันกับข้อนี้เอากระดาษ ก็ต้องไปหาข้อที่มันบอกว่า ไม่นำเอาวัสดุของหลวงไปใช้ที่บ้าน อันนี้ข้อข้อข้อเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะเขียนในข้อเดียวกัน ในของระบบคิดฐานสิบแล้วก็ฐานสองโอเคไหมครับนักเรียน อ่าที่เหลือนี้คุณครูใช้นักเรียนได้คิด นะครับแล้วก็ไปทำเป็นการบ้านส่งคุณครูใน รายวิชาเพิ่มเติมนะครับการป้องกันการทุจริตใน วันนี้นะครับก็ขอจบการรายงานนะครับการสอนการเรียนในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครูก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในชั่วโมงต่อไปนะครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ